รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหน
สนับสนุนโดยกินไข่ต้ม CP โปรตีนดีๆกินได้ทุกวัน สวัสดีครับผมเอภัทรบุตรเขียนกูลนะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox ครับรายการที่พร้อมจะมอบโอกาสให้กับทุกคนขอเพียงแค่คุณเขียนและส่งมาหาเราเพราะทุกข้อความมีความหมายเสมอนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้ครับผมเดินทางมาที่จังหวัดนครปฐมอำเภอสามพรานนะครับเพื่อมาหาแม่ค้าขายกล้วยแขกท่านหนึ่งนะครับเขาบอกว่าอยู่แถวแถววัดเทียนดัดนะครับเขาเขียน inbox มายัง Facebook Fanpage ของรายการของเรานะครับอยากให้ทางรายการของเราเนี่ยเข้าไปช่วยเหลือเขาบอกว่าเขาลำบากมากครับขายของไม่ดีเลยนะครับรายได้ที่ได้มาก็ต้องหมดกับการใช้หนี้รายวันนะครับหาเงินมาชักหน้าไม่ถึงหลังแล้วก็ยังมีลูกสาววัยเรียนนะครับนอกจากที่จะต้องเรียนหนังสือแล้วในวันหยุดเสาร์อาทิตย์ของเขาเนี่ยก็ต้องมาช่วยแม่ขายของด้วยวันนี้ครับเดี๋ยวเรามาติดตามเรื่องราวของแม่ค้าขายกล้วยแขกนะครับคุณรุ่งอรุณแซ่เฮงวัย 46 ปีท่านนี้ได้ในรายการขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox ครับ
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหน
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่นุชสวัสดีครับพี่นุชเขียนข้อความมายัง
ค่ะสวัสดีค่ะ
Facebook Fanpage ของรายการเราใช่ไหมครับ
จ้า
ครับผมเอนะครับมาจากรายการขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox ครับ
จ้า
เห็นพี่นุชบอกว่าพี่นุชอยู่แถวๆอยู่หน้าโรงงาน Universal ก็อยู่รอบๆวัดเทียนดัดนั่นแหละใช่ไหมครับเดินมาประมาณ100
ใช่ค่ะ
เมตรพี่นุชขายกล้วยแขกแต่พอผมมาเนี่ยผมเห็นมีอย่างอื่นด้วยอันนี้มีอะไรฮะ
เต้าหู้ก็มันทอด
กล้วยแขกเนี่ยพี่นุชขายราคาเท่าไหร่ยังไงบ้าง
ชุดละ20 บาทจ้าเต้าหู้ก็10 บาทต่อหนึ่งชิ้น
เมื่อกี้ผมเดินมาผมสังเกตเห็นป้ายว่ามีกล้วยจั๊บด้วย
ก๋วยจั๊บนี่จะขายเป็นบางวันอาทิตย์หนึ่งถ้าเกิดว่าเราขายกล้วยลูกค้าจะเบื่อแล้วก็จะเปลี่ยนอาทิตย์หนึ่งเป็นก๋วยจั๊บบางครั้งก็เป็นร้านหน้า
อ๋อ ครับ
อันไหนที่ได้ตังค์เอาหมด
พี่นุชเริ่มขายตั้งแต่กี่โมงอะครับ
8 โมงไปจนถึงบ่าย 2
ขายดีไหมฮะอยู่ตรงนี้
บางวันก็ขายได้แต่ทุนกำไรก็ไม่ได้เคย
คือพี่นุชขายตรงนี้มานานแล้ว
2 ปีแล้วค่ะ
อันนี้คือเป็นลูกของพี่นุช
ใช่ค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อปาล์มค่ะ
น้องปาล์ม
ค่ะ
น้องปาล์มอายุเท่าไหร่คะ
12ค่ะ
ปกติน้องปาล์มเนี่ยจะมาช่วยแม่นุชขายของวันไหนยังไงบ้าง
วันเสาร์อาทิตย์ค่ะ อยากช่วยแม่
เรามีหน้าที่ช่วยอะไรยังไงบ้าง
ก็จะมีตักน้ำจิ้มค่ะ แล้วก็ ตักกล้วยค่ะตัดของอะค่ะ
แล้ววันธรรมดาหนูเรียนใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
หน้าตาน่าทานมาก ถ้างั้นเดี๋ยวผมจะขอสั่งเป็นอย่างละชุดแล้วกันเนาะวันนี้มีกล้วยแขก
<chuckles>
มีมันทอด แล้วก็มีเต้าหู้ทอด
จ้ะ
โห คนนี้เก่งมากเลยอ่ะ12 ขวบอ่ะลูก
ค่ะ
โหทำมัดทำแมงมาก อย่างเงี้ยวันหนึ่งเนี่ยเราลงทุนทั้งหมดเนี่ยประมาณเท่าไหร่
ประมาณเหรอ บางวันก็เกือบพันนะ 100
คือมีค่ากล้วยค่าวัตถุดิบเนี่ยมันแล้วก็มีค่าน้ำมันค่าแก๊ส
ใช่
แล้วขายได้วันหนึ่งเท่าไหร่
ถ้าขายดีสุดเลย บางวันก็ได้พัน 1,100 1,200
1,100 1,200เท่ากับว่าจะเหลือกำไรจริงๆแค่100 กว่าบาทเองเท่านั้น
จริง
และการที่จะขายหมดเนี่ย บ่อยไหมฮะ อันนี้คือขายดีสุดๆแล้วใช่ไหมไอ้1,100 1,200เนี่ย
ใช่ ไม่มีอะที่ว่าจะขายหมด มันน้อยวันมาก อาทิตย์หนึ่งจะเจอสักวันสองวัน อย่างช่วงหลังโควิดเนี่ย เงินพันเนี่ยหายากมาก
แสดงว่าทุกวันนี้ขายได้ไม่ถึงพัน
ใช่ ประมาณ800 800กว่าบาท ไม่ถึงพันหรอก
แล้วพี่นุชต้องลงของลงทุนในการซื้อวัตถุดิบต่างๆ 1,000 เท่ากับอันนี้พี่นุชมาขายนี่ก็ติดลบเลยครับ
ติดลบ บางวันก็แทบจะไม่ได้เลยให้เขาหมด
ให้ใครฮะ
หนี้รายวัน
อ๋อพี่นุชเป็นหนี้รายวันด้วย
ใช่ค่ะ
ตอนนี้เป็นหนี้รายวันอยู่เท่าไหร่
3-4เจ้านี่ก็ประมาณเกือบ50,000
เราต้องจ่ายรายวันเท่าไหร่ครับเนี่ย
1,200 1,300
ต้องจ่าย 1,200 1,300แล้วพี่นุชบอกว่าพี่นุชขายได้800ราคาต้นทุน
ใช่ค่ะ
1,000 บาท
ใช่
เท่ากับว่าที่ทำมาทั้งหมดเนี่ยที่เหนื่อยทอดกล้วยแขกขายอะไรเงี้ยคือไม่
ไม่เหลือเลย
ได้แบบว่าลืมตาอ้าปากหรือหายใจได้เลย
ใช่
เหมือนขายไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะค่ะ น่าสงสารไม่มีตังค์ลงของ เมื่อวานนี้เหรอเขาก็มายืนรอไง คนรายวันเขาก็มายืนรอแกบอกว่าเขาจะมายืนรอตังค์ถ้าไม่มีตังค์เขาก็จะเอาของไป พอคราวนี้เราก็เลยบอกว่าทำไมไม่ให้แกทำทุนก่อน เหมือนคล้ายๆว่าเขาไม่ฟังเขาไม่ยอมอะเอาของแกไปหมด พูดต่อแล้วอยากร้อง
พอเย็นกลับมาก็กลับบ้านร้องไห้ทุกวันเงินไม่พอให้เขาเขาก็โทรตามโทรด่าเมื่อคืนก็ด่าทุกวันด่าจนไม่รู้จะทำยังไงอ่ะบางทีเขาก็มาหาที่บ้านดึกดึกดื่นดื่น
เขามาทำอะไรรุนแรงหรือว่ามาทำร้ายร่างกายอะไรเงี้ยมีไหมฮะ
ปืนมาจ่อเลยนะ
โอ้โห
จริง หนูพูดจริงๆตอนนั้นหนูก็ไม่มีลูกก็นั่งอยู่ในบ้านแฟนก็นั่งอยู่ในบ้านเขาก็เหมือนกับเขามาขู่อะมาขู่เราว่าให้เราอะหาเงินให้เขาเราก็ไม่มีดูที่ว่าเขาจะเอาไงตายก็คือตายยอมตอนนี้ยอมแล้ว
มันโหดร้ายมาก
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหา
สนับสนุนโดยบริษัท ซีพี รีเทลลิงค์ จำกัด
ไม่ว่าเธออยู่ไหน ขอเพียงแค่เขียนมาบอกฉันมาจะไปเช็ดน้ำตาปลอบใจอยากเข้าไปกอดเธอเอาไว้แบ่งเบาความทุกข์ให้หายไป
ทำไมพี่นุชถึงเลือกที่จะไปกู้หนี้นอกระบบมาล่ะครับ
กู้แบบรัฐบาลไม่ได้เพราะพี่ติดที่ว่าพี่ไปค้ำประกันให้เขาพี่ก็เลยกู้ไม่ได้ก็ติดแบล็คลิสต์เลยเราก็ต้องเอานอกระบบมาเพราะว่าเราไม่มีทางแล้วอะที่เราจะไปเอาใครได้เขาไม่ให้เรายืมหรอก
แล้วหนี้ทั้งหมดเนี่ยมันเกิดจากอะไรครับพี่นุช
ก็เกิดจากที่ว่าเราขายของไม่ดีเงินไม่พอเราก็ไม่มีทุนสำรองเราก็ต้องไปกู้เขามาเพื่อที่มาซื้อของลงพรุ่งนี้ต่อแล้ววันเนี้ยพอเราลงมาเราก็ขายไม่ได้เหมือนเดิมมันก็เป็นอันที่ว่าพรุ่งนี้เราก็ต้องไปหายืมเจ้าอื่นมาอีก
เราไปยืมมาเนี่ยเพื่อที่เราจะเอามาทำมาหากินนั่นแหละ
ใช่ค่ะ
แล้วพี่นุชก็ยังเลือกที่จะสู้
สู้
เลือกที่จะลุกขึ้นมา
ไม่มีวันไหนพี่หยุดเลย
ขายของทุกวันไม่เคยได้หยุดเลยพี่นุชนี่คือห้ามป่วยห้ามหยุดเลย
ใช่
ไม่งั้นยอดหนี้นี่มันคือจะเพิ่มเยอะมากเลยใช่ไหมฮะ
ใช่วันวันหนึ่งมันจะดีดขึ้นมาสมมุติว่าวันนี้พี่ส่งเขา440แล้วพี่ไม่จ่ายเขามันก็จะดีดขึ้นไปเป็น700กว่าแล้ววันพรุ่งนี้ถ้าพี่ไม่ให้ก็จะเป็น1,400 1,500พี่ก็ถึงพยายามดิ้นเพื่อที่ว่าให้มีจ่ายเขาตลอด ไม่ต้องค้างเขาอะ
จ้าสงสารเขาค่ะ ช่วงนี้หากินลำบากมากเลย ขายก็ลำบากค่ะ หากินไม่พอกินของมันขายยากขายลำบากขายไม่ค่อยมีกำไรของก็แพงต้องจำใจไปกู้เขามาบางวันก็พอให้เขามันก็ไม่พอให้เขา
บางครั้ง พี่ไม่มีข้าวกินไม่มีเงินพี่ก็ต้องไปเซ็นร้านค้าเพื่อที่จะเอาข้าวเอาของมาให้ลูกกินตอนนี้พี่เป็นหนี้ร้านค้าเยอะมากจนเขาจะไม่ให้เซ็นแล้ว
อ๋อโอ้โห
จริง พี่ถึงพยายามสู้อยู่ทุกวันเพื่อที่จะได้เงินมาให้ลูกได้ซื้อข้าวกินบางวันก็ไม่มีเงินไปโรงเรียนนะลูกลูกก็หยุดโรงเรียน
มาหยิบยืมแล้วไม่มีหรอกส่วนมากถ้าเราเห็นเราก็ให้เขาเองบางครั้งน้ำมันหมดเราก็ยื่นให้เขาก็มีไม่เห็นเขามาขายของก็จะโทรหาว่าอยู่ไหนเขาก็บอกว่าหนูไม่มีตังค์ลงของพี่ไอเราก็เลยบอกว่าไม่มีก็ขี่รถมาเอานี่เอาจริงๆเมื่อวานนี้ก็ให้ตังค์เขาไปซื้อของให้ไป200 <laughs> อะไรก็ได้ที่มันขายได้อะขายของด้วยกันแล้วช่วยเหลือกันไปอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ว่าเรามีนะเราก็ไม่มีเหมือนกัน
บางทีพี่คิดจะคิดสั้นนะลูกพี่นั่งร้องไห้เมื่อ2 วันที่แล้วพี่ก็เหมือนกันหาทางออกไม่ได้พี่ ก็อยากจะฆ่าตัวตายเหมือนกันนะ ลูกพี่นั่งร้องไห้เรียกแม่แม่แม่ หนูก็สงสารลูกจริงๆอ่ะก็ไม่ได้อยากทำแล้วก็ไม่ได้อยากเป็นแบบนี้ด้วย ทุกวันนี้ มันเลือกไม่ได้อ่ะ ทุกวันนี้พี่ก็ทนนะ เพื่อที่ว่ามันจะผ่านก้าวผ่านจุดนี้ไปได้พี่ก็สู้ทุกวันหวังว่าจะปลดหนี้ก้อนนี้ออกให้ได้ก็อยากสู้เพื่อลูกทำทุกวันนี้ก็เพื่อลูกมองหน้าลูกทุกวันแหละพี่
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหน ขอเพียงแค่เขียนมาบอกฉันมาจะไปเช็ดน้ำตาปลอบใจอยากเข้าไปกอดเธอเอาไว้แบ่งเบาความทุกข์ให้หายไปจากใจ
เจอกันบ่อยแล้วเขาลำบากก็ต้องช่วยเหลืออุดหนุนกันดิมีโอกาสผ่านมันก็ได้กินน่ะเขามาเขาประจำเลยแหละเขาอยู่ด้วยกันสองคนแม่ลูกกันเลย
โอ้ชิ้นใหญ่มากนะครับเนี่ย กล้วยทอดนี่คือกรอบแล้วก็ไม่เหนียวเลยคือรู้เลยว่าที่พี่นุชเนี่ยทำเนี่ยเป็นแป้งใหม่ๆทอดไม่ดีมันจะมีกลิ่นหืนเนาะจะมีกลิ่นแบบแล้วก็จะอมน้ำมันแต่อันนี้คือแบบแห้งเลยอร่อยมาก
ใช่
เต้าหู้ทอดเนี่ยนอกจากเต้าหู้จะอร่อยแล้วน้ำจิ้มอร่อยมากไม่ว่าจะเป็นกล้วยแขกหรือว่ามันทอดหรือเต้าหู้ทอดเนี่ยของพี่นุชเนี่ยผม confirm เลยอร่อยมากๆนะครับ เราไปขายกล้วยทอดมาเรียบร้อยนะครับตอนนี้ก็กลับเข้ามาในบ้านอันนี้เป็นบ้านของพี่นุชเองเลยป่ะครับ
เป็นบ้านของแฟนที่เขาซื้อให้เราอยู่แล้วก็ผ่อนเอาจากที่ว่าเราเป็นค่าเช่าก็มาเป็นบ้านซื้อก็ราคามันก็พอๆกัน
เป็นแฟนใหม่ของพี่นุชพอหลังจากคบกันเขาก็เห็นว่าเราเนี่ยอยู่แบบเป็นห้องอะไรเงี้ยก็เลยย้ายมาเป็นบ้านดีกว่าเขาทำอาชีพอะไรอะฮะ
ใช่ เขาเป็นหัวหน้ารปภค่ะ
ก็สามารถที่จะยื่นกู้ซื้อบ้าน
จ้า ค่ะ
ได้บ้านหลังนี้นี่ซื้อมากี่ปีแล้วฮะ
2 ปีได้แล้วค่ะ
ตอนนี้ก็ยังผ่อนอยู่
ผ่อนค่ะแต่ตอนนี้จะหยุดผ่อนเพราะว่าช่วงหลังโควิดจากที่ว่าตอนนั้นป่วยต้องผ่าตัดแล้วก็มาเป็นโควิดเงินจากตรงนั้นที่จะต้องส่งบ้านก็เลยต้องเอามาเป็นค่า